หน้า
อืม
นะครับ คือการตั้งท่า
อืม
นะครับเราควรจะตั้งท่าอย่างไรที่เรามีหลัก
ที่ฝรั่งเรียกว่าการ์ดครับ
นะครับ ขับอ่อนกาดอย่างนี้นะครับ
อืม
เราระยะหมัดนะครับตำแหน่งที่เรายืน
ครับ ครับ
นะครับกับหมัดที่เราตั้งขึ้นมาคือท่าคุมต่อสู้
อืม ครับผม
ตอนนี้ท่าคุมต่อสู้เนี่ยนะเมื่อเรายกอย่างนี้นี่ไม่ใช่เป็นนักมวยแต่ว่าเราถือนี่คือกรอบ
เกราะป้องกัน
ป้องกันตัวของเรานะครับ
นั่นคือต้องเริ่มจากอย่างนั้นก่อน
ครับ
อะไรคือจุดเด่นสุดของมวยไทยครับ
การเตะครับ
การเตะ
ครับรุนแรงมาก
นี่เป็น รุนแรง
ครับ
คราวนี้มาพูดถึงแบบมีอาวุธกันบ้างนะครับเมื่อกี้อาจารย์บอกผมแล้วว่ามีตั้งแต่สั้น
ครับโจถึงยาวครับผม
จนไปถึงยาวสุดเลยนะครับถ้าจะรวมกันจริงๆหรือแบ่งกันจริงๆมีสักกี่ประเภทนะอาจารย์
มันก็จะไล่เรามานะครับมันก็จะเป็นมีดนะฮะมีดนี่เราอาจจะเต็มด้วยมีดพก
ฮะ มีด ครับ
เสร็จแล้วมากระบี่หรือดาบ
ครับ
นะฮะดาบก็คือนี่คือนี่ลักษณะของดาบไทย
ครับ แหมผมน่ะชื่นใจจับได้บ้างไหมอาจารย์ได้นะครับ
นะครับมาว่า ได้เลยครับได้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับ
นะฮะ ครับ
ผมว่าผู้ชายลูกผู้ชายไทยทุกคนอยากจะมีความรู้สึกจับอย่างนี้ได้นะครับแต่จับได้อย่างเดียวฟันไม่เป็นไม่มีค่าเลยเหมือนกันครับ
ครับต้องฝึกหัดครับต้องฝึกหัดครับ
ครับครับผม
พอมาจากนี่แล้วก็มีดาบเดี่ยวดาบคู่หรือเรียกว่าดาบสองมือ
ครับ ครับ
พอดาบสองมือแล้วก็ยังมีอาวุธแต่เป็นเราแยกประเภทเป็นเครื่องป้องกัน
ครับ
ก็คือมีโล่
ครับ
นะครับมีเขน
สมมติว่าที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
นะมีด้าม นะครับอันนี้เป็นอาวุธ
นะครับ
เรียกว่าไม้รำ
ไม้รำ
นะครับไม้รำของวิชากระบี่กระบอง
ครับ เอาไว้รำ
ครับตามประเพณีนี่เวลารำนี่จะใช้ไม้สวยๆออกมาแต่ต่อสู้ก็จะมีการเปลี่ยน
สวยงามมากครับ ครับผม ครับ
เปลี่ยนเป็นหวายเปลี่ยนเป็นดาบจริงนะครับซึ่งสมัยใหม่ครับ
ครับผม ต้องค่อยๆเริ่มไป
ครับผม
ครับผมค่อยๆเริ่มไปจุดเด่นจุดด้อยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ในอาวุธแต่ละอย่างจะมีของเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ผมว่าในเรื่องของวิชาดาบไทยหรือกระบี่กระบองนี่นะครับ
ครับ
ผู้ที่ศึกษาเนี่ยเราสามารถที่จะนำเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
นะครับท่านเรียนดาบไทย
อืม
นะครับไม่จำเป็นจะไปไหนต้องถือดาบ
อืม
แต่ว่าเมื่อเราเรียนวิธี ฟันวิธีรับนะฮะเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเราอาจจะหยิบไม้ข้างทาง
อืม
เราอาจจะหยิบตะเกียบทั้งอันหนึ่งหรืออาจจะเป็นปากกาลูกลื่นนะครับต่างๆแล้วจุด
อืม เป็นมีดเป็นดาบได้
ขับเป็นมีดเป็นดาบได้
ใช้ได้
ครับผม
อาจารย์อีกนิดนึงนะครับอาวุธอะไรที่แบบว่าสมมติผมจะเรียนอาวุธเนี่ยอาวุธอะไรที่แบบส่วนใหญ่จะชนะอาวุธอื่นๆมากที่สุดเลย
ครับ มันอยู่ที่ความคล่องตัว
อ๋อ
นะครับอยู่ที่ความสามารถว่าเราเรียนมานานไหม
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบว่าเอาอาวุธของเราไปเปรียบเทียบกับดาบประเทศอื่นนะมันก็ต้องอยู่ด้วยว่าความชำนาญของแต่ละคนมันเป็นอย่างไร
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ท่านผู้ชมก็คงอยากจะชมแล้วใช่ไหมก็มีการแสดงให้ชมอีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่2นะครับว่าการแสดงนี้น่าสนใจอย่างไรนะครับก็เตรียมมาจากสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์เชิญชมครับ ขอบคุณมากมากนะครับเด็กๆขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากและที่ชอบอย่างหนึ่งนะครับเวลาต่อสู้กันเสร็จทีไรนะครับเราก็จะต้องมีการไหว้กันเนี่ยเป็นที่หนึ่งที่มีที่เดียวด้วยคือประเทศไทย
ครับนั่นเป็นประเพณีของคนไทยนะครับ
นะครับ นะฮะเป็นประเพณีของศิลปะการต่อสู้ประเภทนี้ด้วย
เราต่อสู้กันแล้วก็อาจจะมีการพลาดพลั้งต้องขอขมา
ครับ ครับผม
ไปครับ
เด็กๆนี่มาจากที่ไหนกันครับอาจารย์
ที่นี่นะครับ
ครับ
ที่เป็นชมรมศิลปะการแสดงนะครับสาขาอาวุธไทยโบราณ
ครับ ครับ
ของโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนซึ่ง ในขณะนี้นะครับ
ครับ
กำลังเผยแพร่
ครับ
ศิลปะนี้นะครับและวันนี้เราก็มีอาจารย์คู่เกียรติภูมิพัฒน์ท่านหัวหน้าหมวด
ครับ
นะครับแล้วก็อาจารย์เสกสรรงามคำนะครับ
กรุณา
มาร่วมรายการแล้วครับ
ส่งเด็กๆมานะครับ
เพราะฉะนั้นเด็กๆพวกนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ทำให้เราได้เห็นว่านี่คือเด็กไทยปัจจุบัน
ครับ
นะถ่ายทอดนะความสามารถมาจากบรรพบุรุษ
ครับ
นะครับก็ทำให้เราได้ย้อนหลังไปว่า เด็กไทยฝีมือแค่นี้
ครับ
บรรพบุรุษของไทยจะขนาดไหนครับ
ฝีมือแค่ ครับผมและนี่ก็เป็นศิลปะอีกอย่างเป็นศิลปะการต่อสู้ของคนไทยนะครับเป็นศิลปะที่คุณค่านี้มากมายมหาศาลและก็ควรแก่การที่จะอนุรักษ์รักษาไว้และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับความจริงยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะอาวุธแต่ละอย่างจะเป็นอย่างไรการใช้อาวุธอย่างนั้นควรจะใช้อย่างไรใช้อย่างนี้เป็นอย่างไรแต่นี่เป็นการทำให้ท่านผู้ชมได้ทราบซะก่อนว่าเรามีอะไรกันบ้างแล้วท่านล่ะครับลูกหลานของท่านได้ฝึกได้ทำบ้างหรือยังถ้าเกิดอยากจะฝึกไปฝึกกันที่ไหนอาจารย์
ครับช่วงนี้นี่ครับเราเปิดสอนที่โรงเรียนศิลปะป้องกันตัวปราโมทยิมนะครับระบบต่างๆนี่เราสืบทอดมาจากสำนักดาบพุทไธสวรรย์
ครับ ครับ
ตอนนี้โรงเรียนศิลปะการป้องกันตัวปราโมทยิมอยู่ที่ศูนย์ค้าเสรีเซ็นเตอร์
ครับผม
ถนนศรีนครินทร์ครับผม
ครับผมหรือถ้าไม่เรียนที่นี่ก็เรียนที่ไหนก็ได้
เรียนที่ไหนก็ได้ครับ
ขอให้เรียนขอให้รู้จักศิลปะของเราไว้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปราโมทเมสมานเป็นอย่างยิ่งนะครับจากปราโมทยิมและก็สำนักดาบพุทไธสวรรย์ขอขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับ
เราจะพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมพบกับสิ่งที่น่าสนใจและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ความเป็นไทย สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ